แฟนเผยปมเครียด ปลายฝน สาววาดรูปเหมือนบิ๊กตู่ เขียนตัดพ้อก่อนผูกคอตาย นายวิชัยแฟนหนุ่มนางสาวปลายฝน อายุ 20 ปี ที่ก่อเหตุฆ่าตัวตายในห้องพัก โดยเขียนจดหมายตัดพ้อคำกลอนเกี่ยวกับปัญหาชีวิต และวาดภาพเหมือนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เดินทางมาพร้อมครอบครัว มารับศพที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลศิริราช นายวิชัยกล่าวว่า แฟนสาวเครียดเรื่องรายได้น้อย ไม่พอกับค่าใช้จ่าย ประกอบกับช่วงนี้รายได้เสริมอื่นๆ ก็ไม่มี แฟนตนทำอาชีพเป็นรปภ.ยังไม่ได้รับการบรรจุเงินเดือน ช่วงแรกก็จะถูกหักค่าใช้จ่ายต่างๆ ปกติเคยส่งเงินให้ที่บ้านซื้อนมให้ลูกชายอายุ 8 เดือน เดือนละ 3,000 บาท แต่รายได้ไม่พอ เดือนนี้จึงจ่ายให้ช้า ประกอบกับความเครียดเรื่องโรคประจำตัว ต้องหยุดงานบ่อย และพอหยุดงานก็ไม่ได้เงิน เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็บ่นว่าเครียดมาก จะอดตายไหม สงสารลูก คิดถึงลูก ตนก็บอกแฟนว่าใจเย็นๆ รอเงินเดือนตนออก จะพากลับบ้านไปหาลูก แต่ก็ไม่ทัน ช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืน แฟนก็โพสต์เฟซบุ๊กว่ารักตนมาก แล้วก็ผูกคอตายในห้องพัก จนกระทั่งมาพบศพตอนเช้า ส่วนการวาดภาพนายกรัฐมนตรีนั้น ไม่ได้จะด่าหรือเจตนาว่านายก แต่แฟนเป็นคนวาดรูปสวย และน้อยใจที่เวลาเดือดร้อน ไม่มีเงินเพียงพอจะใช้จ่าย ก็ไม่รู้จะให้ใครช่วย นโยบายของรัฐบาลเรื่องเยียวยา 5,000 บาท ก็ลงทะเบียนไม่ได้ รายได้ก็น้อย เลยทำให้แฟนตนเครียดและคิดสั้น ตอนนี้ตนทำใจไม่ได้ และไม่รู้จะดำเนินชีวิตไปอย่างไร